เป็นอันเรียบร้อยครับผม Audi อาร์ เอส เจ็ด
ตอนแรกเราคุยกันไว้นี่มันแค่แปดร้อยถ้วนเองไม่ใช่เหรอพี่
แถมโมชั่นชอบแถม ได้ลองขับแล้ว
เหรอครับ
response เป็นไงบ้าง
ก็หัวโยก
หัวโยกเขาเรียกว่าแรงหัวโยก
ครับ
Audi ทางของผม
แอบขอบคุณมากครับสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ย
สวัสดีครับ
จำอีก เร็วมาก
โอเค วันนี้มีความสุขครับ เพราะว่าพิเศษไปแล้ว สองสาม คันนะ วันนี้ต่อมาด้วย
ใช่
Audi อาร์ เอส ห้า
อาร์ เอส ห้า ถูกต้อง
อาร์เอสห้า อาร์ เอส ห้า สต็อกไฟเท่าไหร่นะ รถเดิมๆ
เดิมๆสนิทสเปคนะครับ สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าที่เครื่อง
สี่ร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าที่
สี่สี่สี่
สี่สี่สี่ ที่เครื่องนะอ่ะ
ใช่
คันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างเปิดฝากระโปรงดูดีกว่า
ใช่
อ่ะเดี๋ยวมาดูของแต่งกันว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างแรกเริ่มเดิมทีเลยกองงูเหลือม
<laughs> ทำเป็นฮอนด้าไปเลย
นะ อานาคอนด้าของ เอทีอาร์
อ่าฮะ
นะครับผม อินเตอร์คูลเลอร์แน่นอน Motion Garage ครับ Wagner อยู่แล้วนะ คันนี้มี radiator ด้วยหม้อน้ำด้วยถูกไหมไม่พูดอะไรเลยใช่ไหมเพราะไม่รู้ถูกปะ
ใช่ ใช่
<laughs> แล้วก็มี downpipe นะครับพร้อม sport cat เรียบร้อยแล้ว คันนี้ข้างหลังเป็นท่อเดิมแต่บอกเลยว่าเสียงเพราะมากๆ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าชอบเนี่ยผมแนะนำเปลี่ยน downpipe จาก sport cat เพราะว่าคันนี้เสียงหวานเจี๊ยบ
ใช่
อ่าเพราะว่ามันเป็น สองจุดเก้า bi-turbo
ใช่ เครื่องวี
ใช่ไหม
หก เครื่องวีหกของ Audi จะเสียงเพราะ
เครื่องวีหก อ่านี่มาดูของแต่งใกล้ๆกันดีกว่าอันไหนดีกล้องไหนดีเพชรมาเพชรมา
อ่า มา นี่นี่เห็นอะไรแวบๆไหม
นี่
เห็นอะไรแวบๆไหมไปมาจากไหนล่ะ
ซิลิโคน
เอามาจาก
อ่า
Wagner ไง
มาจาก Wagner ครับอ่าใช่
Wagner อยู่ข้างในนะครับ สีดำไม่เห็น
อ่านี่อันนี้กอง
ออกแนวหมกหมก
เอ ทีอาร์
อ่า กองอย่างกองนี้ก็สวยเนาะ
อืมเอางี้ดีกว่าผมบอกเลยดีกว่าว่าคันนี้ stage สองผมมั่นใจที่ห้าร้อย
งั้น
จากสี่สี่สี่ผมมั่นใจที่ห้าร้อย
ผมเอาห้าร้อยหนึ่ง
ที่เครื่องเหรอโหยเหลือๆบอกเลยทำสบายสบาย stage หนึ่งก็ได้แล้วห้าร้อยหนึ่งนี่
คือเครื่องเด็ โธ่ แล้วพี่เอาเท่าไหร่ พี่ว่าเท่าไหร่
stage สอง
พี่ว่าเท่าไหร่ที่เครื่องอ่ะ
ต้องมีห้าร้อยแปดสิบ
งั้นผมเอาห้าร้อยแปดสิบเอ็ด
อ่ะเรามาดูความสวยงามของคันนี้ด้วยดีกว่าเนอะล้อ บี ซี ครับเบรก อาร์ เอส อยู่แล้วเนอะสวยงาม ก็ ผมมั่นใจว่าแรงก็อย่างที่ผมบอก Audi ทางของผม Motion Garage นะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Motion Garage ด้วยกดกระดิ่งกิ้งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวรอโสมากด dyno แล้วเดี๋ยวรอพี่ออฟมาดู Data Log ต่างๆใดๆแต่คิดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะเพราะว่าเรา Data Log บนถนนมาหลาย run มากๆแล้ว
เยอะเยอะ เยอะแล้ว เยอะแล้ว
หลาย run มากๆแล้วย้ำนะครับ
ครับ
Motion Garage เวลาเราลองรถเราขอลูกค้าทุกคันนะเราขอลูกค้าทุกคันแล้วก็เราจะจะเขาเรียกอะไรอ่ะเราจะลองรถอยู่ประมาณสักสองสามร้อยโลอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะเราต้องลองเก็บ
แน่นอน
Data Log เก็บ Data Log เก็บ Data Log
ใช่ โดยเฉพาะรถจูนจะลองเยอะหน่อย
นะครับผม แต่ทุกคันเราขออนุญาตลูกค้าเสมอนะครับผมแล้วก็ส่ง feedback ตลอดเวลาแล้วก็ไม่ลองมั่วซั่ว
อืม
นะครับไม่ลองมั่วซั่วนะครับเราต้อง safety ความปลอดภัยของรถเป็นสิ่งสำคัญโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่า Audi อาร์ เอส ห้า คันนี้ stage สองผมทายไว้ห้าร้อยแปดสิบม้าไอ้นี่มันทายหนึ่งร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด
ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด
ได้เท่าไหร่
Sign of the times, blood in the mud. Hyenas migrate, how you die with a gun. It's broad day now when the crimes get done. Fourth down, Hail Marys, no
ตามคาด ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า run แรก ที่ล้อห้าร้อย เดี๋ยวไปดู run สอง
Sign of the times, blood in the mud. Hyenas migrate, how you die with a gun. It's broad day now when the crimes get done. Fourth down, Hail Marys, no pop in my brain trunk. Up and down the five, never cut no corners. Boy, take your time. When my pop said, get to a billion, the hell with a
โอ้โห ต่อเรื่องกดวัด dyno กดทั้งสุดเกียร์เลย เอาทั้งสุดเกียร์เลยลืมกดวัด เท่าไหร่
ร้อนแล้วแม่งร้อนแล้ว
Sign of the times, flood in the mud. Hyenas migrate, how you die with a gun. It's broad day now when the crimes get done. Fourth down, Hail Mary.
บทสรุปของ Audi อาร์ เอส ห้า คันนี้ ครับ
I've been down to five, never cut no corners. Boy, take your time. What my pop said, get to a billion and hell with it.
เป็นรถที่เสียงเพราะมาก เป็นรถที่ผมชอบมากนะครับ ผมขับดีโคตรโคตรขับดีโคตรโคตรเสียงคือถ้าสมมุติขับธรรมดาไม่ได้เปิดวาล์วเนี่ยแม่งคือแบบเหมือนรถสต็อกเลยเหมือนรถ standard เลย
ใช่
แต่เมื่อไหร่ที่เปิด
เรียบร้อยมากอ่า
ใช่เรียบร้อยเรียบร้อยมาก
ย่องย่องเข้าบ้านได้สบายมาก
ใช่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เปิดวาล์วเนี่ยแบบแบบแผดแบบเครื่อง
อืม
V อ่ะ
ใช่น้องๆเครื่อง วี แปด เลยแหละเสียงดีคันนี้เสียงดี
Fear God, not man. Fear God, not man.
ปั้ง Audi อาร์ เอส คิว สาม เครื่องเดียวกับ ที ที อาร์ เอส ห้าสูบ
อือฮึ
กี่ ซีซี
สองพันห้าร้อยซีซี
อ่ามาดูของแต่งกันก่อนดีกว่าครับ มีอะไรบ้าง อันดับแรกสำหรับผมผมเรียกว่ากองงูเหลือม <laughs> บารักคักเบลอเทอร์กับ Eventuri งานดีมากนะ ผมพูดเล่นทีเล่นทีจริงแบบนี้แต่ว่า performance มันดีมากนะ
ใช่
ถูกป่ะ
ใช่
performance มันดีเพราะอะไรนี่เห็นเห็นตรงนี้ป่ะไอหาตอนแรกเราก็นึกว่าแม่ง
ตรงนี้มีหน้าฉาก
defect แต่จริงๆแล้วเออมันเป็นทำให้
เออ ใช่
ลมตรงเนี้ยมันมันมีช่องอยู่ใช่
มันดักลมตรงนี้ใช่มันดักลมตรงนี้แล้วก็ <coughs> ด้วยความที่มันเป็นคาร์บอนใช่ไหม
อ่า อืม
มันเป็นฉนวนความร้อนด้วย
อืม
อืม
ดีมาก วนเข้าเทอร์โบ inlet Unitronic โน่น
ใช
ท่อ่ปากเทอร์โบภาษาไทยเลย ท่อปากเทอร์โบ
อืม
สาม นิ้วใหญ่กว่าของเดิม เยอะมาก เมื่ออากาศเข้าดีแล้ว ก็ลงมาเจอเหมือนเดิมที่เราเคยพูดกันไป เอ พี อาร์ Throttle Body เดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลย
เดี๋ยวดิ
ใช่ป่ะ
มันเข้าเข้าอินเตอร์แวกเนอร์เราก่อน
เข้าอินเตอร์ก่อนขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ
เข้าอินเตอร์ก่อน เข้าอินเตอร์ก่อนรีบรีบเหนื่อยแล้วสี่ทุ่มแล้วง่วงแล้วอ่ะ
เนื้อง่วง <laughs> โอเค
โอเค
เข้าแวกเนอร์อินเตอร์คูลเลอร์นะครับ
เข้า Wagner Intercooler ก่อนของดีบอกเลยครับว่าของดี มากๆนะครับพอเข้า Intercooler Wagner เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เข้ามาที่ เอ พี อาร์ Throttle Body
ใช่
อากาศเข้า Intake ถูกไหม
ใช่แล้วก็มี spacer ด้วย
เดี๋ยวทุกอย่างเนี้ยเราให้น้องๆ insert ดูนะครับฮาร์ดแวร์เรียบร้อยท่อ full ทั้งเส้นพร้อม sport cat เรียบร้อยไฟล์ Project A Stage สอง น่าจะสิบไฟล์แล้วมั้งคันนี้เท่าที่พี่ออฟบอกเยอะเก็บ Data Log
เยอะเยอะคันนี้เยอะ คันนี้เยอะ ใช่
นะเอ่อเครื่องเป็น Project A เริ่ม delay แล้วเหนื่อยเอ่อเกียร์เป็น Project A เหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
อ่าฮะ
ว่าห้าร้อยม้าผมว่ามีเป็นอีกหนึ่งคันครับที่เราภาคภูมิใจก็คือลูกค้าให้ความมั่นใจกับเรามากๆทำก็คือทั้งหมดเลยท่อช่วงล่างนะครับเบรกก็เป็นพระเบรก อี บี ซี แล้วสปริงก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกอย่างก็ขับดีมากขับดีมากเอาเป็นว่าเป็น อาร์ เอส คิว สาม ที่ที่ขับสนุกมากๆนะครับ อาร์ เอส คิว สาม เนี่ยเราทำไปคันนี้น่าจะประมาณคันที่ห้าแล้วคันที่ห้าแล้วก็มาได้เรื่อยๆนะครับกับตระกูล Audi อย่างที่ผมบอก
ครบทุกสีแล้วเราทำอ่ะ ไอ เอส คิว สาม อ่ะ ครบทุกสีใช่
ครบแล้วครบแล้ว
ครบทุกสีแล้ว
มันมีเออใช่สีส้มสีนี้สีฟ้า
สีฟ้าก็ทำ
มีสีอะไรอีกอะ
สีขาวไหม
สีพี่อ๊อฟครบปะวะ
เออเขียวขาว
สีเขียวขาวทำหมดแล้ว
ครบแล้วสีเทาดิ
เราทำหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูว่าเจ้ารถคันนี้จะผลิตแรงม้าได้ตามที่ผมต้องการหรือเปล่าคืออยากได้ห้าร้อยตามไปดูครับ
Sign of the times, blood in the mud. Hyenas migrate, how you die with a gun. It's broad day now when the crimes get done. Boy, down hell, man, there's no mine won't punt. In my granny truck, up and down the five, never cut no corners. Boy, take your time. And my pop said, get to a billion in hell with a top ten. That's where I'm locked in. If this ain't ballin'.
เรามาเจาะลึกกันครับ Audi อาร์ เอส คิว สาม ที่ได้ห้าร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าเนี่ยที่เครื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างฮาร์ดแวร์ก่อนเลยฮาร์ดแวร์คันนี้ครับเกียร์จะเป็นของ Project A Stage สาม เครื่องจะเป็น Stage สอง งบประมาณทุกคนอยากรู้ใช่ป่ะงบประมาณทุกคนอยากรู้ สี่แสนบวกลบอันนี้ยังไม่รวมของแต่งกระจุกกระจิกนะอ่าสุดยอดครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
They be like, really, you got a milli from doing something silly? I'm like, chilly, I've been killing for decades now, Billy. Well, maybe like several years, but who's counting really? I just know how to turn something silly and get my work done.
Yeah, I'ma be a high roller.